คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นดราม่าขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะ บางคนที่ได้ดูคลิปแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนจริง ๆด้วย
อื
เรากำลังพูดถึงอินฟลูเอนเซอร์สาย
มๆ
product ที่สามารถทานได้
ค่ะ
คุณมะเหมี่ยวคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่
ตาม
ติดตามก็จะรู้นะคะว่าช่องของเธอเนี่ยเวลาได้รับการรีวิวมาไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตาม เธอจะเอาสินค้าอันนั้นมาทำเป็นเค้ก
อืม
แล้วก็กิน แล้วเธอทำเหมือนมากทุกคนค่ะนี่อันนี้อะไรอะหม่อม
อืม
อันนี้กำลังกินอะไรอยู่อ่ะฟองครีม อันนี้คือโฟ
<laughs> เออ
มล้างหน้า แล้วทีนี้เธอก็บอกว่าโอ้โห
คือเยอะไงหม่อมเลยไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ
ฟองเนี่ยนุ่มมากเลย
นี่ไงวิธีการทำคือเธอ
แล้วหลังจากนั้นก็ปาดฟองกิน
ทำให้ดู
เนี่ยแล้วเวลาคนมองก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันไหนมันของจริง อันไหนมันของปลอมกันแน่
อ๋อเหมือนขนาดนั้น
เพราะว่ามันเหมือนมากทั้งไซส์ทั้งขนาดต่างๆนะคะ แล้วจู่ๆล้างอยู่ดีๆเอาปาดฟองมากิน
เออ
แบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ ทางด้านของสภาผู้บริโภคเขาก็เลยรู้สึกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็กังวลใจนะคะ เลยอยากจะเสนอทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคระงับการโฆษณาในลักษณะแบบนี้ได้ไหม
ค่ะ
เนื่องจากว่ากลัวค่ะ
อืม ค่ะ
ว่าประชาชนหรือว่าเด็กๆอาจจะเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับสินค้า
อืม
แล้วก็เสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือคุณโสพล
ค่ะ
เป็นหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองแล้วก็พิทักษ์สิทธิผู้บริโภค บอกว่าคลิปวิดีโอบางส่วนของอินฟูคนนี้นะคะ ก็คือคุณทิพวรรณฟูวงเจริญ หรือว่าม้าเหมี่ยวนี่อันเนี้ย ด้วยเหมือนกันที่เขายกตัวอย่าง
ค่ะ อืม
มันเป็นผลิตภัณฑ์เหมือนล้างห้องน้ำ
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณมะเหมี่ยวกิน
อืมเพราะเธอทำเองแล้วทำมาจากเค้กแต่ว่าด้วยรูปลักษณ์มันเหมือนอะนะคะ
ใช่ เหมือนมากหลายคลิปเลยคุณผู้ชมค่ะทีนี้คุณโสพลเขาก็เลยมองว่า คลิปวิดีโอบางส่วนของอินฟูคนนี้นะคะ อาจจะเข้าข่ายการโฆษณาที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับลักษณะหรือวิธีใช้สินค้า ตามมาตรา 22 ของพรบคุ้มครองผู้บริโภค ปี 2522 แล้วก็มาตรา 23 การโฆษณาที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ
คือทางสภาผู้บริโภคทำหนังสือถึงสำนักงานสคบนะคะเพื่อให้หน่วยงานที่กำกับดูแลเร่งตรวจสอบความเหมาะสมของเนื้อหาโฆษณาด้วยรวมถึงโฆษณาอื่นๆค่ะที่การสื่อสารอาจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนอกจากนี้ก็เน้นย้ำนะคะว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าผู้ที่มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ก็ควรจะใช้ความระมัดระวังในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะสินค้าค่ะที่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้จะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญแล้วจะเข้าไปสู่การเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ เนี่ยอันนี้เหมือนเป็นหมูใช่ไหมคะเป็นหมูสดใช่ไหมแป๊บเดียวเธอหยิบมากิน
ค่ะ อื ม อืม
แล้วก็ทำเหมือนจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ
เนื้อหาในคลิปนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะว่ามีการจำลองนำของที่ ของกินของใช้นะคะ
นี่อันนี้นี่ผนังบ้านเมื่อกี้นี้
อ๋อใช่อ่ะจริงๆตอนที่ดูคลิปนี้คุณผู้ชมคะตกใจเฮ้ยเอาเสาออกมากิน
<laughs> เห็น อ๋ออันนี้ค่ะที่ทางคุณโสพลบอกว่าเนื้อหาในคลิปเนี่ยมีลักษณะจำลองการนำของใช้ที่ไม่ใช่อาหารมาเสมือนกับสามารถบริโภคได้ก็คือกินได้ซึ่งอาจจะชักจูงให้คนดูโดยเฉพาะเด็กกับเยาวชนได้เลียนแบบพฤติกรรมโดยที่เขาไม่ได้ตระหนักหรือไม่ได้รู้เท่าทันถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นนะคะก็เลยมองว่าเป็นสิ่งที่อินฟลูไม่ควรจะมองข้ามจำเป็นด้วยในการสื่อสารด้วยความรับผิดชอบเพราะว่าพฤติกรรมเอ่ยคำพูดเอ่ยของอินฟลูค่ะซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดก็มักจะส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้ที่ติดตามช่องของท่านด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากถึงแบรนด์สินค้าหรือว่าบริษัทผู้ผลิตนะคะก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันโดยเฉพาะสินค้าที่ไม่ใช่อาหารแล้วก็มีข้อควรระวังอย่างเช่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ค่ะ
สบู่ล้างหน้าหรือผลิตภัณฑ์อื่นที่กินไม่ได้ต้องมีการตรวจสอบเนื้อหาสคริปต์หรือว่าแนวทางการสื่อสารของอินฟูก่อนที่จะเอามาเผยแพร่นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญนะคะซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคในวงกว้าง
ค่ะ ทีนี้จากการตรวจสอบนะคะล่าสุดเนี่ยช่องของคุณทิพวรรณหรือคุณมะเหมี่ยว Content Creator Product ที่กินได้แบบนี้นะคะที่ทำคลิปมันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นถังแก๊สนะคุณผู้ชม
ล่าสุดเลยทุกคน
เป็นคลิปล่าสุดแต่ว่า
อันนี้คือน้ำมันอันนี้คือถังแก๊ส
อันนี้นี่ถังแก๊สซึ่งในคลิปนี้นะคะก่อนจะทำต้นคลิปเลยเธอก็พูดเหมือนกันว่าเป็นเค้กนะคะกินไม่ได้นะคะแบบนี้คือ
ใช่ก็คือเป็นตัวหนังสือขึ้นมาเลยว่าในคลิปเป็นเค้กของจริงกินไม่ได้นะคะ
เสียงภาคก็ด้วยเธอ่ก็บรรยายในคลิปด้วยว่าเป็นเค้กนะคะแล้วก็ระหว่างคลิปเธอก็พูดท้ายคลิปก็พูดแต่ทีเนี้ยชาวเน็ตเขาก็พยายามเข้าไปส่องดูนะคะเขาบอกว่าก็มันมีสองมุมมองอ่ะพี่หนึ่งมุมหนึ่งคนก็มาบอกว่าเนี่ยลูกชายตัวเล็กๆก็มาบอกแม่บอกแม่มันกินไม่ได้นะเขาทำมาจากเค้กแม่ไม่รู้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้อีกมุมหนึ่งก็มีเหมือนกันที่คุณแม่ผู้ปกครองก็บอกว่ากังวลกลัวลูกจะเลียนแบบเหมือนกันโดยที่เขาไม่รู้
ใช เนี่ย ค่ะ ก็ขึ้นตัวหนังสือแบบนี้
แล้วคลิปอื่นๆเนี่ยที่ชาวเน็ตเขาเข้าไปนะเขาบอกว่าโอ้คุณมะเหมี่ยวก็คลิปอื่นๆหลายๆคลิปก็มีการลบไปแล้วด้วยก็มี
ใช่ค่ะก็
นะคะ
นี่กินน้ำเกลือวิตามินใช่ไหมโอ้อุ๊ยรู้จัก
วิตามิน ใช่ วิตามินผิว
โอ้
คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้จักเหรอคะ
ไม่เราก็ต้องยอมรับว่าคุณมะเหมี่ยวเก่งจริง
<laughs> เดี๋ยวนี้
เป็น creator ที่สร้างสรรค์แล้วก็เก่งจริงๆแต่เอาละมันอาจจะมีข้อโต้แย้งบ้างในมุมของผู้บริโภคก็คือหลังจากนี้ก็ขึ้น
เชื่อไหมคะ หม่อม
เตือนไว้
พี่หนึ่งเชื่อไหมหม่อมไม่ได้เห็นแค่ของคุณมะเหมี่ยวมีครีเอเตอร์ท่านอื่นก็ทำแบบนี้แล้วเหมือนกันนะ
ค่ะ
มีแบบนี้คือทำเหมือนกับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่จริงมันกินไม่ได้แต่เขาก็ทำให้มันกินขึ้นมาได้ด้วยเนี่ยวิธีการทำแบบคุณมะเหมี่ยวแบบนี้เลย อ่ะ
โอ้กินแบบนี้แล้วผิวแบบ
ช่วยกัน ไม่ใช่ไง
<laughs>
<laughs> เพราะบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่จะเอาไปกินได้จริงๆทำมาจากเค้กทำมาจากเจลลี่ที่เราเห็นในคลิปนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ